สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเอ็มจะพาท่านผู้ชมมาดูบ้านพูลวิลล่าที่ใหม่ค่ะที่ใกล้ทะเลพัทยาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นนะคะจะเป็นบ้านพูลวิลล่าสไตล์ Modern Japanese ค่ะออกแนวมินิมอลหน่อยแต่บอกได้เลยนะคะว่าของแถมจัดเต็มมากๆเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ Developer เขาสร้างเพื่อให้ทำธุรกิจรายวันนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับใครนะคะที่ซื้อไปนะคะกลัวจะปล่อยไม่ได้ที่นี่นะคะโครงการนี้อันนี้ปล่อยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะที่นี่นะคะจะมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ ห้า ไร่เศษๆค่ะแล้วก็มีทั้งหมด สิบแปด หลังนะคะเริ่มต้นบ้านแต่ละหลังนะคะจะมีขนาด แปดสิบแปด ตารางวาค่ะแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ ตารางเมตรนะคะสำหรับใครที่ชอบบ้านหลังใหญ่ๆกว้างๆนะคะที่นี่ก็จะมีเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตารางวาค่ะแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ สี่ร้อยสี่สิบ ตารางเมตรค่ะ ทุกหลังนะคะบอกได้เลยนะคะว่าที่นี่เขาจัดเต็ม full option นะคะไม่ต้องให้คนซื้อเนี่ยมาแต่งเพิ่มอะไรเลยนะคะของแถมไม่ว่าจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าอันนี้เขาแถมให้แบบจัดเต็มเลยค่ะและนี่เลยค่ะโต๊ะพูลขนาดใหญ่ประมาณนี้นะคะก็เอาไว้กลางบ้านค่ะเพื่อเอาไว้รองรับสายกิจกรรมนะคะเวลาลูกบ้านเวลาคนที่เขามาเช่านะคะก็มีกิจกรรมนะคะให้ทางคนเช่าอ่ะได้เล่นกันนะคะ สำหรับบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของโซน living area นะคะที่ connect ไปยังที่ห้องครัวนะคะแล้วก็โต๊ะพูลโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนสาย เอาใจสายตี้นะคะก็จะมีสาย entertain นะคะก็จะมีที่นี่เนี่ยเขาจะแถมไม่ว่าจะเป็นชุดเครื่องเสียงนะคะจัดเต็มเลยนี่เดี๋ยวเปิดให้ดู ก็นี่ เดี๋ยวเอ็มจะพาท่านผู้ชมนะคะไปดูห้องนอนด้านล่างนะคะ ที่นี่นะคะด้านล่างจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะแล้วก็จะมีชั้นลอยด้วยเดี๋ยวพาไปดูห้อง Master Bedroom กันค่ะ สำหรับห้อง Master Bedroom นะคะก็จะเป็นห้องที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่มากๆเลยค่ะที่นี่นะคะจะ built in นะคะให้นะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าค่อนข้างเยอะด้วยนะคะมี built in หัวเตียงด้วยนะคะสำหรับห้อง Master Bedroom ห้องนี้นะคะก็จะมีประตูบานสไลด์ที่เชื่อมต่อไปยังสระว่ายน้ำนะคะซึ่งสระว่ายน้ำที่นี่เนี่ยเราแถมระบบจากุซี่ให้ด้วยค่ะ นี่ พอเปิดบานสไลด์ปุ๊บนะคะก็สามารถลงไปเล่น น้ำได้เลยนะคะสำหรับห้อง Master Bedroom ค่ะ แต่ละหลังที่เอ็มเคยพาท่านผู้ชมไปดูนะคะ ก็จะไม่ได้มีแถมสไลเดอร์นะคะ สำหรับโครงการนี้นะคะ แถมสไลเดอร์ชุดใหญ่ไฟกระพริบให้เลยค่ะ ไม่ต้องหาคนมาติดตั้ง ไม่ต้องสั่งทำอะไรเลยค่ะ มีให้ครบครันเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าคุ้มมากๆค่ะ บริเวณนี้จะเป็นโซนสระว่ายน้ำปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนนั่งเล่นนะคะ ก็ยังมีเพิ่มลำโพงเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็มีไฟเทคให้ด้วยนะคะ เอาใจวัยรุ่นพูลวิลล่าอย่างแท้จริงเลยค่ะ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งกันนะคะ ถือว่าเป็นห้องนอนที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็ใหญ่ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ซื้อไปเนี่ยสามารถทำเป็นเตียงสองชั้นก็ได้นะ เพื่อความเอ่อเพื่อเพื่อเพิ่มจำนวนคนมาพักนะคะ แล้วก็จะได้เพิ่มรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ เพราะที่เนี่ยมีทั้งหมดสี่ห้องนอน ห้าห้องน้ำนะคะ ก็พักประมาณ แปดถึงสิบ คน แต่ว่าถ้าใครที่เพิ่มแบบเตียงสองชั้นเนี่ยอาจจะพักได้ สิบถึงสิบสอง คนเลยค่ะ ก็เพิ่มเรทค่าเช่าเพิ่มไปได้อีกค่ะ ค่ะสำหรับชั้นลอยนะคะ ก็จะเป็นบันไดแบบใหม่ ถ้าใครเคยเห็นอีกหลังหนึ่งนะคะ ที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นบันไดวนใช่ไหมคะ ที่เนี่ยเขาจะปรับเป็นบันไดแบบมาตรฐานนะคะ สามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายกันค่ะไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนชั้นบนกันนะคะสำหรับห้องนอนชั้นลอยนะคะ ก็จะเป็นด้านบนแบบนี้นะคะ เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นทางเดินนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ เล็กๆนะคะ ก็ยังมีห้องน้ำให้ด้วย นี่ special ของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดนี้แหละค่ะ เป็นห้องนอนชั้นลอยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ สามารถทำเป็นเตียงสองชั้นได้นะคะ เพื่อเอาไว้รองรับเด็กๆน้องๆนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่เอาไว้นอนกันบนนี้นะคะ แล้วก็ยังเห็นวิวฝั่งด้านล่างนะคะ ของตัวบ้านด้วยค่ะ ก็ถือได้ว่าห้องนอนชั้นบนนะคะ ตกแต่ง decoration ได้อย่างสวยงาม built-in อย่างสวยงามเลยสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ที่เอ็มพาไปดูนะคะ เห็นไหมว่าสังเกตว่าที่เนี่ยเขาตกแต่งนะคะ แล้วก็แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ครบครัน จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นชุดผ้าปูที่นอน อันนี้เราก็แถมให้ค่ะ ชุดผ้าคลุมนะคะ เราแถมให้หมดเลยอ่าใครที่ซื้อไปเนี่ยก็สามารถ run ธุรกิจให้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วก็สามารถเอาลงแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ แล้วก็พวก Agoda Booking อะไรเงี้ย ก็สามารถลงได้เลยค่ะ ก็ใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านพูลวิลล่าเอาไว้ปล่อยเช่านะคะ แบบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท้แน่นอนเนี่ย ก็ต้องโครงการนี้ค่ะ ขึ้นมาชั้นลอยนะคะ อันนี้จะเป็นชั้นอเนกประสงค์นะคะ ซึ่งอยู่ด้านบนของลานจอดรถนั่นเองค่ะ ก็เอาไว้แบบนั่งเล่นนั่ง hang out นะคะ จัดกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็นี่เลยก็จะมี ด้านบนนะคะก็จะมี ก๊อกน้ำให้ด้วยนะคะ เอาไว้ปลูกต้นมงต้นไม้ได้ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้ก็ถือได้ว่าคุ้มมากๆนะคะ จะมีซีลิ่งค่อนข้างสูงด้วยนะคะ มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน แล้วก็ ห้า ห้องน้ำนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาบ้านพูลวิลล่าเอาไว้ปล่อยเช่า บ้านหลังนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ